สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 นะครับข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 38 <coughs> พระเยซูเองนั้นได้พูดต่อเนื่องในกับกลุ่มผู้ที่ <coughs> เป็นคนยิวที่เชื่อที่วางใจนะครับใช้คำว่านี้ที่วางใจในพระเยซูคริสต์พระเยซูเองนั้นก็สอนพวกเขาอีกว่า คนที่วางใจในพระเยซูคริสต์เองนั้นเนี่ย นะจะต้องเป็นอย่างไรนะเพื่อที่เขาเองนั้นจะกลายเป็นสาวกของพระองค์ก็คือคนที่ยึดมั่นในคำสอนของพระเยซูคริสต์นั่นเองเมื่อเขาเองนั้นยึดมั่นในคำสอนของพระเยซูคริสต์เขาจะรู้ความจริงของพระเจ้าและความจริงของพระเจ้าเองนั้นจะปลดปล่อยเขาออกจากการเป็นทาสของบาปแต่พวกเขาเองนั้นเนี่ยพวกยิวที่ฟังในเวลานั้นเองนั้นเนี่ยกลับไม่เข้าใจในเรื่องของการพ้นจากการเป็นทาสนะครับแต่คิดว่า <coughs> เขาเองนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นทาสอะไรนะเขาก็เป็นอิสระนะแต่แท้จริงพระเยซูคริสต์บอกว่าชีวิตของมนุษย์เองนั้นที่อยู่ภายใต้ความบาปพวกเขาเองนั้นเนี่ยก็เป็นทาสของความบาปและการที่เขาเองนั้นจะหลุดพ้นจากความบาปเองนั้นคือการวางใจในพระเยซูคริสต์และการยึดมั่นในพระวจนะของพระองค์คือยอมรับคำสอนของพระเยซูคริสต์เช่นเอง ถ้าไม่ยอมรับคำสอนของพระเยซูคริสต์เราเองนั้นก็จะเป็นเพียงแค่มนุษย์ที่อยู่ภายใต้ความบาปและอยู่ภายใต้อำนาจของความบาปและเราก็จะดำเนินชีวิตตามวิถีของความบาปแต่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์วางใจในพระองค์ยึดมั่นในพระคำของพระองค์นะแปลว่าอะไรเราเองนั้นเนี่ยรับคำสอนของพระเยซูคริสต์มาเป็นจริงในชีวิตของเราและมาเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตของเราพระวจนะของพระเจ้าหรือความจริงแห่งข่าวประเสริฐเองนั้นจะปลดปล่อยเราทั้งหลายเองนั้นออกมาจากการเป็นทาสข่าวประเสริฐทำให้เราเองนั้นได้รู้ว่าเราเป็นคนบาปและเราเองนั้นเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าและเราทั้งหลายเองนั้นไม่สามารถรอดได้ด้วยกำลังหรือความดีของเราแต่เราทั้งหลายจะรอดได้ก็โดยพระคุณของพระเจ้าที่ทรงโปรดประทานผ่านทางพระบุตรของพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์ฉะนั้นเองพี่น้องครับเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เรามาเชื่ออย่างถูกต้องคือเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์และหลังจากนั้นเราดำเนินชีวิตตามพระเยซูคริสต์ด้วยการอะไรครับรับคำสอนของพระองค์ยึดมั่นในคำสอนของพระองค์นี่คือสาวกของพระเยซูที่จะดำเนินชีวิตเริ่มต้นด้วยความเชื่อและสุดท้ายด้วยความเชื่อแต่เป็นความเชื่อด้วยความไว้วางใจในถ้อยคำของพระองค์และหนุนใจพี่น้องนะครับเราผู้ซึ่งเป็นผู้เชื่อเราเองนั้นจะวางใจใช่และเราเองนั้นจะยึดมั่นคำสอนของพระองค์ให้คำสอนของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเราน้อมนำความคิดของเราอยู่ภายใต้ความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าและสัจจะ เมื่อเรารู้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นถึงความจริงของพระเจ้าในชีวิตของเรา เราทั้งหลายเองนั้นจะเป็นไทเราทั้งหลายเองนั้นจะพ้นจากทาสของบาปและเราเองนั้นจะกลายเป็น ประชากรขององค์พระเยซูคริสต์เป็นประชากรแห่งความรอดเป็นประชากรแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องนะครับที่เราเองนั้นจะดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่ เป็นสาวกของพระเยซูอย่างผู้ที่เชื่อและวางใจในถ้อยคำของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับ